สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BankMobile Laos Channel ช่องที่จะพาทุกคนเรียนรู้ในการปลดล็อกหน้าจอของมือถือทุกๆรุ่นกันเลยมื้อนี้เรามีโทรศัพท์ Redmi 12 เนาะบ่ว่าจะเป็น Redmi 12 Redmi Note 12 หรือว่า Redmi Note 12S ต่างๆเนาะที่ติดรหัสหน้าจอมาแบบนี้เนาะเรามีวิธีแก้แบบง่ายๆกันเลยนะฮะRedmi ทุกรุ่นเนาะสามารถที่จะปลดล็อกหน้าจอได้ด้วยวิธี ง่ายๆกันเลยนะฮะ ขั้นแรกเนาะให้เราไปปิดเครื่องโดยการกดปุ่มเพิ่มเสียงบวกกับปุ่ม power เนาะเพื่อที่จะทำการปิดเครื่องให้มันดับสนิทกันก่อนนะฮะหลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม power บวกกับปุ่มเพิ่มเสียงเนาะค้างไว้จนกว่าเครื่องมันจะรีบูตนะฮะมันจะทำการดับไปอีกทีนึงนะฮะหลังจากนั้นมันจะทำการรีบูตเครื่องอีกครั้งหนึ่งให้เราวางปุ่ม power ออกแล้วก็มากดปุ่มผ่อนเสียงค้างไว้นะฮะหลังจากนั้นให้เราไปที่ Wipe Data นะฮะแล้วก็มากดปุ่ม power ด้วยการกดตกลงนะฮะเพราะว่าเรากดที่หน้าจอมันจะบ่ได้เนาะไปที่ Wipe Data นะฮะหลังจากนั้นให้รอเนาะจนกว่าเครื่องมันจะทำการ Wipe Data จนเสร็จสมบูรณ์นั่นเองฮะกด Backup และกด Reboot นะฮะเครื่องมันจะทำการ Reboot ไปเข้าหน้าหลักนะฮะอันนี้เราได้ทำการตัดมันออกในส่วนที่ว่ามันรีบูตเพราะว่ามันจะใช้เวลาโดนหน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวเรามา activate กันเนาะข้อยจะปรับความไวมันเพื่อบ่ให้มันเสียเวลาเนาะในการไปเบิ่งคลิปนั่นเองฮะ skip เนาะกรณีมันให้เราป้อนรหัสหน้าจอให้เรากด skip ก็ได้เนาะมาเลือกตัวที่หนึ่งก็ได้แล้วแต่เราถนัดหลังจากนั้นให้เรารอเนาะจนกว่าเครื่องมันจะเข้าหน้าหลักนั่นเองฮะสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะสำหรับท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยนะฮะ